มาสู่เรื่องที่สามต่อเนื่องไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ น้ำในทะเลทรายอันนี้ย้อนกลับไปนะเป็นเหตุการณ์ย้อนกลับไป นะครับถ้าเราดูแผน ไทม์ไลน์ตัวนี้เราจะเห็นว่าหลังจากข้ามทะเลแดงเรียบร้อยแล้วนะฮะเข้ามาสู่ เส้นทางอันนี้จะไปภูเขาซีนายนะฮะระหว่างทางประชาชนก็บ่นอยู่ในถิ่นทุรกันดารศีลเนี่ยก็ ไม่มีอะไรจะกินอ่ะ บ่นกับโมเสสอยากจะกินเนื้อด้วยอ่ะพระเจ้าก็ประทานมานาให้ประทานนกคุ้มให้นะครับ หลังจากนั้นพอพอไม่มี อะไรมีมีทั้งมานามีทั้งนกเนื้อของนกละผลปรากฏว่า น้ำไม่มีกินอ่ะก็ไปถึงเลฟีดีมโมเสสก็ตีก้อนหินให้น้ำไหลออกมานะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากข้ามทะเลแดงนะอันนี้ผมเล่าย้อนกลับนะฮะ โอเคเหตุการณ์นี้อยู่ในหนังสืออพยพบทที่สิบเจ็ดเป็นเรื่องแปลกเรื่องที่สามของวันนี้นะครับ แล้วก็มีอีกอีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งทำให้โมเสส ไม่ได้เข้าคานาอันก็คือเหตุการณ์ของกันดารวิถี บทที่ยี่สิบ งั้นท่านอย่างงงนะมันมีเหตุการณ์ซ้ำอีกแล้วอ่ะซ้ำครั้งแรกตีด้วยความเชื่ออ่ะน้ำไหลมาแต่ครั้งที่สองนี่ตีด้วยความโมโห น้ำก็ไหลออกมาเหมือนกันแต่โมเสสอดเข้าอาโรนด้วย นะฮะทั้งพี่ทั้งน้องเลยเสร็จทั้งคู่เลยอดเข้าคานาอัน อพยพบทที่สิบเจ็ดบันทึกอย่างนี้ครับ เขาก็บอกว่าชุมชนอิสราเอลทั้งหมดเคลื่อนออกจากถิ่นทุรกันดารศีล นะฮะเป็นระยะระยะนะฮะไปเป็นระยะตามพระบัญชาของพระยาเวห์แล้วก็มาตั้งค่ายที่เรฟีดีมที่นั่นไม่มีน้ำ นะวันนี้เกี่ยวกับน้ำเยอะมากนะครับไม่มีน้ำให้ประชาชนดื่มเพราะฉะนั้นประชาชนจึงเอาเรื่องกับโมเสส และกล่าวกับโมเสสว่าให้น้ำพวกข้าดื่มสิโมเสสจึงบอกว่าพวกเจ้าหาเรื่องเราทำไม ทำไมพวกเจ้าจึงบังอาจลองดีกับพระยาเวห์แต่ประชาชนกระหายน้ำณที่นั่นจึงบ่นต่อว่าโมเสสว่าทำไมท่านจึงพาเราทั้งบุตรและฝูงปศุสัตว์ของเราออกจากอียิปต์มาเพื่อให้อดน้ำตายอ่าอีกแล้วอีกแล้ว นะฮะ คือสุดท้ายก็วนเวียนอยู่กับอียิปต์วนเวียนอยู่กับเรื่องเดิมๆวนเวียนอยู่กับเรื่องเก่าๆวนเวียนอยู่กับ อดีตนะฮะจริงๆเป็นทาสนะอย่าลืมว่าอดีตเป็นทาสนะ คือแบบคนมันจะบ่นมันก็บ่นนะนะ นะฮะโมเสสจึงร้องทูลพระยาเวห์ว่า ข้าพระองค์จะทำอย่างไรกับชนชาตินี้ดีพวกเขาเกือบเอาหินขว้างข้าพระองค์ให้ตายอยู่แล้วโหไม่ไหวแล้วเนี่ยเพลีย พระยาเวห์จึงตรัสกับโมเสสว่าจงเดินล่วงหน้าประชาชนไปและนำพวกผู้ใหญ่บางคนของอิสราเอลไปกับเจ้า จงถือไม้เท้าที่เจ้าใช้ตีแม่น้ำไนล์นั้นไปด้วยนี่แน่เราจะยืนอยู่ต่อหน้าเจ้าที่นั่น บนศิลาที่ภูเขาโฮเรบจงตีศิลานั้นและน้ำ จะไหลออกมาให้ประชาชนดื่ม อ่าโมเสสก็ทำ ต่อหน้าพวกผู้ใหญ่ นะฮะต่อหน้าต่อตาพวกผู้ใหญ่ผู้ผู้ใหญ่ในที่นี้คือหัวหน้าเผ่านะฮะหัวหน้าของแต่ละเผ่าทั้งสิบสองเผ่านั่นเอง อ่าก็หลังจากนั้นน้ำก็ไหลออกมาเนี่ยเดี๋ยวให้พี่น้องดู อ่าตะกี้ไม่มีน้ำน้ำไหลออกมาแล้วอันนี้ภาพประกอบนะฮะ นะโมเสสเรียกตรงนั้นว่ามัสสาและเมริบา และคนอิสราเอลก็หาเรื่องเพราะคนอิสราเอลหาเรื่องตนที่นั่นอ่าเมรินะคำว่ามัสสาแปลว่าการทดลองหรือการการลองดีนะฮะส่วนเมริบาแปลว่าการต่อสู้กันหรือการขัดขืนนั่นเอง เพราะอะไรเพราะเขาลองดีกับพระเจ้าพระยาเวห์สถิตอยู่ท่ามกลางพวกข้าพเจ้าจริงหรือ พี่น้องเชื่อแบบว่าเหตุการณ์ในในยุโรปครั้งหนึ่งเนี่ยเกิดโรคระบาดเหมือนกันครับ แล้วก็ประชาชนชาวยุโรปเนี่ยเขาก็ รู้สึกว่าเอ๊ะพระเจ้าอยู่กับเขาจริงเหรอ ตายไปเยอะฮะคนตายไปเยอะคริสเตียนนี่แหละตายไปเยอะสุดท้ายคนในยุโรปรุ่นต่อมาเลยเลยไม่เชื่อพระเจ้า อันนี้เป็นข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์อยากให้พี่น้องทราบ ดังนั้นครั้งนี้โรคระบาดเกิดทั้งโลกเนี่ย นะไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวนะเกิดทั้งโลก นะฮะคนตายเป็นเป็นแสนเป็นล้านแน่นอนว่ายังไม่หยุดด้วย หลายท่านอาจจะมีคำถามว่าพระยาเวห์หรือพระเจ้าเนี่ยสถิตอยู่ท่ามกลางพวกข้าพเจ้าจริงหรือ ผมตอบเลยว่าจริง โดยส่วนตัวนะแต่ส่วนท่านท่านต้องตัดสินใจเองว่าท่านจะเชื่อหรือเปล่าหรือท่านจะบ่นไปเรื่อยๆหรือท่านจะไม่ไว้ใจพระเจ้าเพราะเหตุการณ์ที่ไม่ถูกใจ นะฮะแล้วก็สร้างความหวาดกลัวให้กับพี่น้องอีกแชร์เรื่องเรื่องร้ายๆเรื่องเฮ้ยรับวัคซีนแล้วเดี๋ยวจะ ดี เอ็น เอ จะเปลี่ยน โมเลกุลในร่างกายจะเปลี่ยน ฉีดแล้วอาจจะ อาจจะไม่ตายแต่อีกสามปีจะตายบอกเฮ้ยท่านจะกลัวทำไมตายแล้วท่านก็ไปอยู่กับพระเจ้าท่านตายแล้วท่านก็เป็นขึ้นมาอีก ผมก็งงว่าเฮ้ยตกลงไอ้คนที่แชร์เรื่องนี้หรือสอนเรื่องนี้ ตกลงเชื่อพระเจ้าหรือเปล่า นะฮะหรือว่ารู้สึกสะใจหรือว่ามันดีที่ได้แชร์ก่อนเพื่อนกลัวว่าเพื่อนจะไม่รู้ว่าฉันรู้นะ ผมถามจริงๆคนเหล่านี้เขาเป็นสายลับหรืออย่างไร ทำไมมีข้อมูลพวกนี้มาได้ นะฮะแปลกมากหรือแค่ไปเห็นในอินเทอร์เน็ตแล้วมาผูกผูกเป็น ทฤษฎีสมคบคิด นะฮะ conspiracy theory อ่ะสร้างเรื่องผูกเป็นจิ๊กซอว์นู่นนี่นั่นตีความนู่นนี่นั่นแล้วมาผสมมายำกัน นะฮะเออมันก็ถ้ามันกินได้ก็ดีถ้าเป็นยำอันนี้กินไม่ได้แถมยังคนกลัวอีก กลับมาพระคัมภีร์ต่อ นะเหมือนผมบ่นเลยนะเออ ผลปรากฏว่าไอ้ก้อนหินเนี่ยมีจริงนะคือคือมันไม่มีน้ำแล้วล่ะมันก็เป็นตำแหน่งอ่ะก็เรียก Split Rock เนี่ยที่โฮเรบหรือว่าที่ซีนายเนี่ย อ่ะก็คนก็ไปค้นหาว่าเออเป็นสถานที่ จริงอ่ะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนี่ท่านดูขนาดของคนอ่ะเนี่ยฮะ อยู่ด้านด้านล่างของภาพนะขวามือนะฮะ เห็นไหมนี่ก้อนหินด้านบนแยกออก นะปัจจุบันไม่มีน้ำนะก็เป็นเป็นก้อนหินตั้งอย่างเงี้ยผมดูแล้วมันทำให้นึกถึง หินเรือใบที่เกาะซิมิลันด้วยนะเออคล้ายคล้ายคล้ายกัน หรือจริงๆไม่ใช่สถานที่จริงแต่ในพระคัมภีร์เขียนแล้วเลยเอามาเป็นเรื่องเล่าว่าเนี่ยคือคือเมริบาที่โมเสสมาตีเพราะอะไรว่าเอ้ยมันมีมันมีหลายหลายที่เวลาท่านไปเที่ยวอียิปต์จอร์แดนเนี่ย มันจะมีสปริงหรือว่าเป็นน้ำพุหรือว่าบ่อน้ำที่ผุดขึ้นมาเราบอกเนี่ยของโมเสสอ่ะผมผมไปจอร์แดนเนี่ยผมเจอสองที่ เจอสองที่เอ๊ะจริงหรือไม่จริงอันนี้เราก็ไม่รู้คือเขาก็เชื่อว่าจริงแต่บางทีมันเป็นงานเล่าย้อนหลัง พอมันมีมันมีจุดที่น้ำมันผุดขึ้นมา บอกเนี่ยน้ำที่โมเสสตี หินที่โมเสสตีแล้วมีน้ำผุดขึ้นมา เขาก็เลยเนี่ยเออเนี่ยเป็นบ่อบ่อน้ำพุของโมเสสอันนี้ก็เป็นน้ำพุนะเพราะมันน้ำจากใต้ดินแต่อันนี้มันก้อนหินเฉยๆมันก้อนหินเฉยๆที่เขาไปตี อ่านะถ้าใครอยากไปเที่ยว ใครอยากไปท่องเที่ยวใครอยากไป ดูรอรอก่อนนะฮะให้โควิดมันซาลงไป นะจัดทัวร์อีกครั้งหนึ่ง SophiaMedia จะจัดทัวร์ไปเที่ยวตามสถานที่เหล่านี้นะครับ